สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนัทมน พร้อมมูล อายุ สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม เครื่องดนตรีที่ใช้สอบปฏิบัติ Voice มาจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง สเกล B flat major โดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเรโด โดมีโซโดโซมีโด บทเพลงเลือกเพลงคืนสุดท้ายของนันทิดาแก้วบัวสาย นั่นเหมือนใจจวนขาดลงทุกที เมื่อรู้เวลาที่มีใกล้หมดลงไป เหลือแค่ชั่วราตรี วันพรุ่งนี้ต้องห่างกันไกล ร้างห่างไป ไม่คืนมา อยากขอมองเธอให้นานแสน นาน อยากซบอิงพิงกายกันจดจำตรึงตรา ใช้ทุกๆนาทีก่อนที่สองเราจะร่ำลา ใช้เวลาที่ยัง เหลืออยู่ จะเก็บเอาวันเวลาดีๆที่เรามีกัน ไว้ตามคืนและวัน ยามไม่มีเธอ จะเก็บไว้รักที่เรายังมี ต่อกันเท่านี้ ไว้เติมใจยามเธอ ห่างไกล จากนี้ไปนานผ่านเดือนพ้นปี อีกร้อยพันคืนที่มีก็คงเดียวดาย ขอเพียงแค่คืนเดียวที่จะฝังตรึงในหัวใจ เพราะเป็นคืนสุดท้า ยของเรา
ความสามารถพิเศษ ปฏิบัติเครื่องมือเปียโน บทเพลงที่ใช้เพลง The Entertainer by Scott Joplin.